สวัสดีครับ อาจารย์ครับพี่น้อง มื้อนี้จักมาจังไดครับ ออกสวยๆ ซ้ำออกบ้านเตลิดเตเลยเตลิดเปิดเปิงมานำกัน นี่ครับเซียนลิฟครับ เซียนลิฟพามาหมายบ้านใดก่อนนี่
บ้านสร้างแก้วครับ
บ้านสร้างแก้วขึ้นอำเภอใดเลยนี่
บ่รู้คือกันครับ
มันบ้านฟาก พอเห็นป้ายบ้านตลิ่งชันแล้วบ้านนี่ข้ามมาอีก มันขึ้นสร้างคอมบ่หรือขึ้นอำเภอใด เอาอันนี้พญาทุนครับ
ไม่เท่าครับผม
เอาพากันมาบัก 800,000 เลยมื้อนี้ <laughs> อันนี้อ้ายใหญ่ครับ อาจารย์สมพรบ้านนี้เอาไปแล้วพญาทุน จักสิเป็นจังไดครับ บ่เคยมาครับ ว่าสิมาต่ออยู่เลาะแถวบ้านเซียนลิฟนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นว่าไปทางพุ่นลองเบิ่งพ้อว่าซั่น ผมก็บ่เคยมาดอกว่าซั่น เฮ้อ บาดนี้ผมมันแฮงเอานกไม้ครับ บาดนี้ นกไม้ตัวเอานำเพิ่นนั่นล่ะครับ มือนั่นล่ะ มือมันไม้ที่เท่าไหร่ <laughs> มันบ่ขันนั่นล่ะ โอ้ ใส่เบิ่งครับ มาฮอดแล้ว โอ้ เติมน้ำมันเบิด 100 ไว้มื้อนี้ มันคักบ่บาดนี้ เอา จะไกลจะไกลพี่น้อง ขี่ๆ ก็ 40 โลล่ะครับ จากบ้านผมมานี่ <laughs> ครับพี่น้อง พากัน ผมก็เพิ่งใส่แล้วครับ นกผมบ่ขันครับ แต่ว่านกเซียนลิฟไปใส่ข้าวเดียวคู่กอกกอกบักอังทั้งอัน ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ เซียนลิฟ ขึ้นอำเภอเพ็ญหรืออำเภอสร้างคอมบุ บ่จัก บ้านสร้างแก้วพะนะ ปาดโธ่ ยกโป้ดู
ยกลงนะ
โอ้ย กระโพดโพดออกเว้ย เป็นไงเสียงใด
เสียงกลางครับ เสียงกลางขึ้นจักหน่อย
โอ้ย ก็หมานโพด รถเกี่ยวเข้ามาบ้านพญาทุนมึงเจ้าไปใส่ นั่น
เกี่ยวกันดอก มัน
เอา หมานหมานครับ
มา มา
แต้มแรกมาแล้วของเซียนลิฟ หม่องเอ้ย จักหม่องใดเป็นหม่องใดครับบาดนี้ ขี่รถมานำทางดำ เห็นแต่ว่าบ้านตลิ่งชัน บ้านสร้างแก้ว ขึ้นมานี่ มาจอดอยู่เถียงนาท่านอาจารย์สมพรใส่ทางพุ้น บาดนี้ ผมก็เอานกผมไปใส่ไว้ต้นบกพุ้นครับพุ้น อยู่เลาะพุ้นละ ตีนป่าพุ้นละ เซียนลิฟกับพญาทุนอยู่ทางใต้พุ้น ย้ายออกจากหมายเซียนลิฟได้แล้ว บ่ได้อยู่นำกันครับ บาดบัดเมือสิบ่หลงทางสิได้บูจังใดบุ เอ้า จนเที่ยงสิบ่ายแล้ว นกก็ขันอยู่นำหนทางนี่แม่ครับนี่แม่ ของผมมันนกใหม่ เอ้า ถ่าหมู่อยู่นี่แหละครับ เป็นจั่งใดก็บ่ย้ายดอก บาดนี้เมื่อย พี่น้อง บ่มีหยังครับ เอาลงครับบาดนี้ โอ้ย บ่มีนกมาใกล้ นกต่อจักตัวครับ ขึ้นไปร่วมพ้นกันครับบาดนี้ จักผู้ใดใส่ ผู้ใดสิได้เพิ่มบ่ได้เพิ่ม เอาลงแล้วเอาลงแล้วพะเนียดไม่สาวก็รุดรูดดูขึ้นยัง โอ้ยนกไม่ เอา ขึ้นมาหาหมูกันครับบ้าน ผู้ใดเป็นยังไงบุ เจ้าทินก็เป็นยังไงบุ ถามเจ้าทินก่อน
บ่คือเจ้าถิ่น
เจ้าทินได้แต้มเดียวนั่นบ่
ครับ
จานสมพรเด้ แปลวนกอยู่บ่ เอาเป็นได้ลูกพี่
จานใหญ่พี่ได้ตัวนึง
ได้แล้วบ่
ได้แล้วปลดล็อกได้แล้ว
ตัวใดล่ะ ตัวมาน่ะ
โอ้เจ้าเต็งหนึง
โอ้เจ้าเต็งหนึงจัดแล้ว คือหมานเดี๋ยววะไปป้องไดคือฉี่สุป้องเดี๋ยววะ โอ้ จานทุ่นครับยกโป้ออกมานะ เอาสองแต้มแล้วครับทีมงาน ผู้ใหญ่น้อยก็อาจารย์สมพรยังแห้วอยู่ เอาได้อีกจังไม่อยู่หรอกครับ
อีกไม้หนึง
อีกไม้หนึ่งซ้ำคำ สิอวยโค้งทั้งเมื่อบ้านบานนี่ สิพากันอวยเมื่อละครับบานนี่ ผู้ใหญ่น้อยบ่มีหยังแต่อาจารย์สมพรแปลวนกลงอยู่พุ่นสิเป็นยังไงบุนี่ สรุปมื้อนี้ก็ เสี้ยนลิบหนึ่งแต้ม พญายทุ่นหนึ่งแต้ม เอาพี่น้องมาบักกวงบักไก่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ พญายทูลหนึ่งแต้มเฉลยเจ้าเต็งหนึ่ง เสี้ยนลิบนี่หนึ่งแต้มแต่ที่แรกพุ่นโตวังหันรุ่น โซชั่วโมงกูกลัวครับจะนั่งรุ่นน้ำกันกับเพิ่น บ่เหยียบนอนนกตัวนี้มึนคักว่ะ โอ้นกตอก็เก่งคักพี่น้องถึงเหียกถึงคู่ถึงอ่างขัดอ่างหนุนอ่างแต่สมปีที่เฮ็ดไป แต่ว่าบ่เข้าอุบ่เหยียบ <laughs> พ่อใหญ่น้อยแห้ว อาจารย์สมพรก็ว่าแห้วสรุปแล้วได้สองคนสองแต้มเซียนลิบกับ อาจารย์ทุนบ่ได้ว่าสายแห้วดอกครับคู่มือนี่เพิ่นหมาน
เสือเทาเสือเทา
เสียแถวเสียเท่า เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับผมทีมงานอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยหวัดดีครับ อาจารย์สมพรแปลวนกอยู่ล่านี่จากเราเลยบัน ไปเมื่อ